สวัสดีครับมาพบกันในคลิปที่ 2 เลยนะครับลัคนากรกฎครับ18 กรกฎาคมจน18 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลา 2566 นะครับผมสำหรับคนลัคนากรกฎนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคนลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับลัคนาที่ 2 ของเรา รูปแบบของดวงดาวเนาะเป็นแบบก็ทำนายต่อเนื่องเลยนะช่วยไปดูคลิปของพิจิกก่อนก็ด้วยกันเนาะจะได้แบบว่าไล่ยาวได้นะครับอ่ะเราจะบอกว่าคนลัคนาราศี หรือว่าลัคนากรกฎเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่วงนี้วันที่ 6 ตุลา 7 ตุลาแล้วล่ะ เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าดาวเนี่ยมันเดินมาครึ่งทางละนะครับดาวของคนลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรบ้างเนาะคนลัคนาของพิจิกเป็นไม่ใช่พิจิก แหมกรกฎนะกรกฎเป็นอย่างไรบ้างเนาะดาวอาทิตย์ของคุณเองไปอยู่ทางไหนครับที่ผ่านมาคือเราก็เริ่มตั้งแต่ดาวแรกนะครับดาวอาทิตย์ที่ย้ายนะครับ18 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลาดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างเพราะนั้นเป็นเรื่องของการ participate เป็นเรื่องของการที่จะสัมพันธภาพกับคนรอบข้างเป็นเรื่องของการที่จะเป็นผู้นำกลุ่มได้ไหมได้เนาะเป็นที่รักที่ดูแลของเพื่อนคนรอบข้างการที่จะเข้าไปค้าขายเข้าไปจัดการเข้าไปอะไรต่างๆปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั่นเองกินโต๊ะจีนได้ไหมเลี้ยงส่งได้ไหมการคบหาสมาคมได้ไหมอาทิตย์ต้องทำหน้าที่ในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎเองในช่วงนี้อาทิตย์ไปอยู่ในเพื่อนฝูง ก็เป็นคนของสังคมนั่นเองเนาะพอช่วงที่2มาดาวพุธก็ย้ายเข้าไปอยู่ใน สหัชชะเช่นเดียวกันนะจากที่มันมนอยู่ตรงนี้กระดุมพระคิดนู่นคิดนี่เจรจาบางทีก็เรื่องเก่าๆตอนนี้มันก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสหัชชะเช่นเดียวกันเนาะก็ไปคุยไปพออาทิตย์ย้ายเข้าไปเอาหน้าเอาตัวเข้าไปพุธมันก็เอาปากเข้าไปด้วยเนาะคนกรกฎก็เอาตัวเข้าไปก่อนเอาหน้าตาเข้าไปก่อนเอาอาชีพเข้าไปก่อนถูกปะเอาอาทิตย์ก็คืออาชีพเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเอาพุธเข้าไปด้วยตามเข้ามาด้วยก็คือเอาคำพูดเข้าไป เนาะหน้าตาธรรมดาไม่ได้เอาคำพูดเข้าไปเพื่อไปทำอะไรเพื่อไปทำสัญญาข้อตกลง เนาะเพราะฉะนั้นจะเจรจาจะค้าขายอะไรก็ขายกับคนรอบข้างนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเอง28 กันยาจนถึงประมาณ18 15 ตุลาเสิร์ชรวดเร็วเนาะเวลาของมันอยู่แค่ประมาณ17 วันอ่ะมันเป็นเกษตรบดีมหาอุดด้วยแล้วมันเป็นเกษตรบดีมหาอุดมันคือมันฉลาดมันเข้าใจคนรอบข้างมันรู้จักการวางตัวเนาะ เพราะนั้นดาวพุธถือว่าดีนะมีอังคารอยู่ด้วยนะมีอังคารอยู่ด้วยก็แปลว่าความกล้าความขยันถูกไหมครับความกล้าความขยันมีครั้ง 1-3 คือคู่ศัตรูหรือว่าการแบบว่าขัดแย้งแต่ปี 4-3 คือเรื่องของความกล้าความขยันเนาะมี 1-4-3 ก็แปลว่าบางทีก็ ตรงตัวนะบางทีก็ไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความกล้าด้วยความที่เป็นนักพูดด้วยความที่มีหน้ามีตาเนาะอังคารมันอาจจะแบบสู้ไม่ได้ก็ได้ ประมาณนั้นนะครับมันก็รวมๆกันไป3ดาวนะครับก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนรอบข้างนั่นแหละนะครับแล้วในเวลาเดียวกันก็จะมีดาวศุกร์ย้ายจากศุกร์ที่ทับตัวเองเนาะเป็น60ที่ผ่านมาได้ลาภใหญ่ไหมได้ลาภเก่าๆได้เงินเก่าๆคืนเนาะ6ก็ย้ายเข้ากระดุมพระ ก็ไปวางแผนในเรื่องของการเงินไปจัดการในเรื่องของการเงินต่อนะประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรถือว่าดาวศุกร์ก็ย้ายมาดีเพราะฉะนั้นในช่วงที่2เองก็มีดาวพุธและดาวศุกร์ย้าย1ดีจริงๆจะบอกว่ากรกฎเนี่ยมันผ่านช่วงเสียมาละ ผ่านช่วงเสียมาละดาวมันจะวิ่งเข้าทางนี้ไปเรื่อยๆ เนาะวิ่งเข้าทางนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็มาอาทิตย์เป็นสัชชะแล้วก็มาเป็นพันธุแล้วก็มาเป็นปุตตะอีก3เดือน3เดือนนี้เนาะก็จนถึงประมาณพฤศจิกาพอธันวามันค่อยไปเป็นอรินะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในช่วงธันวานะครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ พุธย้ายมาอังคารย้ายมานะครับเสร็จแล้วพอไปช่วงที่3พอไปช่วงที่3ก็คือช่วงนี้แหละ3ตุลาจนถึงประมาณ15พฤศจิกานั้นมีดาวอังคารย้ายไปเป็นประอยู่ในเรือนของพันธุนั่นเองเนาะอังคารประอย่างที่บอกเนาะมันก็คือญาติมิตรล้วนเบียดเบียนนะครับจะพึ่งพาอาศัยก็ไม่ได้เนาะบางทีก็มารบกวนเรามาเป็นศัตรูเราไม่กล้าไม่ขยันตัวเราเองไม่กล้าไม่ขยันเพราะฉะนั้นเราต้องแก้อังคารปะด้วยการกล้าและขยันก่อนส่วนญาติมิตรล้วนเบียดเบียนก็อย่าให้มาเบียดเบียนมากจนเกินไปประมาณนั้นนะครับเราก็แก้ตามนั้นไปอังคารอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางรถเล็กได้ไหม เนาะประมาณนั้นก็ต้องระวังรถเล็กจะทำให้เกิดอันตรายได้ไหมมอเตอร์ไซค์เวลาซ้อนนะครับต้องดูนิดนึงนะเพราะมันโยก3โยก6โยก5โยก7โยกกันหมดอ่ะ เนาะต้องระวังแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วพออังคารย้ายในช่วงของ3ตุลาจนถึงประมาณ15ตุลาใช่ไหมช่วงนี้อังคารย้ายพันธุก็มีเกณฑ์ที่จะอยู่ไม่ติดอยู่กับบ้านอยู่ไม่ติดกับบ้านเพราะอะไรเพราะคนอื่นเขามาไงมันเป็นอังคารป่าไงคนอื่นเขามาให้เราช่วยนู่นช่วยนี่เราก็เลยอยู่ติดบ้านไม่ได้จริงไหมกรกฎไหนยกมือสิวิเห็นมีคนยกมืออยู่คนหนึ่ง เนาะว่าอยู่ติดบ้านไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องไปนู่นเดี๋ยวไปนี่งานชาวบ้านทั้งนั้นเลยเพราะว่าอะไรก็เพราะว่า1 4มันไปอยู่ในเรือนสหชะนั่นเองฮะเวลาทำนายดาวมันก็จะทำนายในลักษณะที่มันสอดคล้องกันไป3มันไปตีโกน7 9ด้วยเนาะจะเกิดอะไรขึ้น3ตีโกน7 9จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น เนาะมันก็บอกเราว่า ในการที่จะทำตีโกนกันนั้นเป็นพันธุมรณะวินาศะ ต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการทะเลาะกับคนที่บ้านเรื่องของการที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดได้ไหมได้อยู่เหมือนกันนะครับได้อยู่เหมือนกันเนาะต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ไปดูในช่วงที่4กันนั่นก็คือหลังจากนี้เนาะ15 ตุลาจนถึงประมาณ11 ตุลาโอ้โหแค่2วันเองอะ่ะมันคือดาวพุธย้ายเนาะคือดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ในเรือนของพันธุ เนาะก็มาช่วยดาวอังคาร อังคารมันเป็นปะใช่ไหมพุธก็มีปากปากมันก็มาพูดไง โอ้ยอย่าเอางานมาให้ฉันเลย มีเถียง เนาะใช่ป่ะเพราะอังคารมันเป็นประมิตรสหายล้วนเบียดเบียน แล้วก็ไม่กล้าไม่ขยันพุธมันก็เลยย้ายเข้ามาเป็นพุธเสิร์ชมากระตุ้นให้อังคารที่แบบว่าไม่กล้าไม่ขยันมึงทำเร็วๆหน่อยมึงรีบๆหน่อยมึงกล้าๆหน่อยเนาะแล้วมึงอย่ามาใช้กูมากจนเกินไป ประมาณนี้เนาะมันเป็น 3 4 ที่อยู่ในเรือนพันธุ เนาะตีความเป็นเนาะ3ก็ไปเจอกับ8เนาะคู่ธาตุลม4ก็ไปเจอกับ5 8เนาะก็กลายเป็นอาจจะมีเรื่องของสัญญาข้อตกลงเรื่องของ คดีความอะไรเงี้ยแต่ถือว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นพันธุกับกรรมะอยู่ในเรือนที่ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่มันอาจจะมีเรื่องพวกนี้เรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงอะไรอย่างเงี้ยได้เกิดขึ้นได้นะครับประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถือว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรดาวพุธย้ายเข้ามามาช่วยกระตุ้นดาวอังคารเสร็จแล้วพอมาช่วงที่5นั่นคือราหูราหูจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญอย่างที่บอกนะครับถ้าดูคลิปพิจิกอย่าไปมองว่าราหูมันคือดาวไม่ดีนะครับราหูผมเองเนี่ยเป็นราหูเพราะนั้นผมจะชอบมากเลยที่ราหูเนี่ยย้ายตกช่องดีตัวเราเป็นราหูราหูไปตกช่องมรณะเราก็ตัวเราก็ป่วยจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นราหูเราย้ายไปตกในช่องดี เป็นสุภะแปลว่าไอ้ความเป็นตัวเราอ่ะมันสร้างความสุขความเจริญให้เรา ใช่ป่ะไอ้ความแปลกแหวกแหกนั่นแหละ ไม่เหมือนใครนั่นแหละมันสร้างกิมมิคสร้างตัวเองให้มีคุณค่านะครับราหูแปลว่าไหวพริบราหูแปลว่ารถยนต์เนาะเข้าสุภะ มันต้องได้ท่องเที่ยว มันต้องได้สิ่งดีๆเข้ามาจากราหูที่อยู่กัมมะอ้าวแล้วราหูกัมมะไม่เหมือนกันเหรอราหูกัมมะก็ใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาอาจจะมีการทำงานที่เดินไปเดินมาอยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าราหูกัมมะมันคือต้องทำ เข้าใจปะ ราหูกัมมะมีใครสอนอย่างนี้ไหมราหูกัมมะมันคือต้องทำเพราะว่ามันกัมมะคือการกระทำราหูคือไหวพริบมันบังคับให้คุณต้องแก้ปัญหา แต่ราหูย้ายไปสุภะมันไม่ต้องแก้ปัญหา มันแค่คิด อยากจะคิดยังไงก็ทำอย่างนั้นคิดเลวก็เลวเพราะเป็นราหูคิดดีก็ดีเพราะเป็นราหูเข้าใจยัง มันไม่ใช่ไฟบังคับแต่มันเป็นไฟจินตนาการ เนาะมันเป็นราหูที่ย้ายเข้ามาสุภะเอ๊ะถ้าฉันคิดอยากจะเดินทางท่องเที่ยวฉันจะไปเที่ยวฉันต้องทำอะไร ถ้าฉันคิดอยากจะเปิดร้านเปิดขับเปิดอะไรกลางคืน ฉันต้องทำอย่างไหน ฉันต้องไปสาย dark ฉันต้องไปติดต่อใครเข้าใจปะ นี่คือวิธีการทำนายให้คุณรู้ว่าราหูใช้ยังไงให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นราหูย้ายเข้าสู่พระ คุณจะมัวเมาคุณจะลุ่มหลงคุณจะติดยาได้ไหมได้ เพราะว่าราหูอาจจะเป็นอบายมุขคุณจะติดหวยได้ไหมได้แต่ถ้าคุณติดหวยแล้วคุณเล่นเป็นคุณจะถูกหวยไหมได้ ใช่ป่ะแต่ถ้าคุณเล่นไม่ดีคุณติดแล้วคุณเล่นการพนันคุณผีพนันเข้าเสียไหมเสีย ทุกอย่างอยู่ที่ใครอยู่ที่คุณ เนาะเข้าใจนะวิธีนี้วิธีคิดแบบนี้นะครับผมอาจจะแบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขานะแต่ผมก็จะสอนในลักษณะของวิธีคิดของดวงดาวให้คุณได้ใช้ดวงดาวให้เป็น ราหูไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีราหูเป็นไหวพริบแล้วถ้าราหูไม่ดีเขาไปไหว้ราหูกันทำ อะไรใครดูดเสียงครับ เนาะถ้าราหูไม่ดีจะไปไหว้วัดศรีสะทองกัน อะไรอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าใจไว้ด้วยนะไอ้ที่พวกทำนายว่าราหูตกตรงนี้ไม่ดีเหรอ นะผมเถียงเลยแหละ ประมาณนั้นแหละชอบว่าราหูว่าราหูก็เหมือนว่าเราอะเนาะ <laughs> อ่ะนะว่าถือว่าราหูย้ายเข้าสู่พาเนี่ยถือว่าดีนะ การคิดแปลกแตกต่างการทำอะไรที่ไม่เหมือนใครการเดินทางการท่องเที่ยวอาจจะมีรถใหม่ ได้ไหมได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวของคนลัคนากรกฎช่วงนี้ดีงามหมดเลยเนาะไอ้ดาวที่เสียมันก็เสียอยู่แล้วเนาะ ราหูเสาเนาะเสาตกอยู่ในเรือนของมรณะก็ไปดูเสานวางอยู่ในเรือนพันธุด้วยก็ต้องระวังเนาะระวังเกี่ยวกับแม่ นะครับ เกตอยู่ในเรือนของวินาศล่ะ เกตในเรือนของวินาศก็แปลว่าอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลอาจมีเรื่องไกลๆเข้ามากวนใจหรือมีการติดต่อกับที่ไกลอะไรแบบนี้ได้ไหมได้เนาะเกตทำไงแผ่เมตตา เนาะเสาทำไงก็ออกแรงเพื่อสังคมนะครับเพราะนั้นแก้2ดาวนี้แบบนี้ง่ายไหมวิธีทำที่นี่นะครับไม่ยากอะไรเนาะเราก็จะสอนเพิ่มอยากได้แบบที่มีความรู้ผมก็ใส่เข้าไปให้เรื่อยๆคิดอะไรได้ก็พูดออกมาให้คุณได้ยินนะครับว่าอันนี้คือกรกฎนะครับอ่ะเราไปดูกันครับกรกฎจะได้เห็ดอะไรดี เห็ดอลิสบีมีไหมจ๊ะ ไม่มีจ้ะ <laughs> กรกฎเขาจะได้เห็ดนี้จ้า Octopus Stinkhorn ฮะ เขาบอกว่ามันเป็น reveal เนาะ reveal มันคือการเปิดเผย มันคือการเปิดเผยนั่นเองเนาะเขาบอกว่าอันนี้มันเหมือน devil finger ไอเห็ดเนี่ยกินได้นะ เห็ดไอ้เมื่อกี้เห็ด bamboo mushroom ก็กินได้ เห็ดอันนี้ edible ก็คือกินได้นะ Octopus Stinkhorn เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น devil finger หน้าตามันเหมือนกับนิ้วของปีศาจสีมันสีแดงๆเขาอะดูแบบสีแดงแล้วอาจจะแบบดูว่ามีพิษหรือไม่มีพิษไม่รู้เนาะแต่มันก็เหมือนลักษณะเหมือนไข่บางทีมันก็จะมี 5-7 ไอ้หนวดปลาหมึกเนี่ยออกมานะครับ แล้วมันก็คือเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเป็นการเปิดเผยอ่ะมันเหมือนกับเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนเปิดออกมาเงี้ยเปิดให้รู้ว่าอะไร ในความหมายของไพ่การ์ดใบนี้เขาเลยบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนากรกฎเองเนี่ยอยากทำอะไร ให้มันเปิดเผยออกมาเลย บางทีเราหลบซ่อนๆความ รู้สึกนึกคิดของเรา บางทีเราหลบซ่อน จินตนาการหรือความมุ่งมั่นของเรา เราไปเจอสิ่งที่ใช่ แต่เรากลับบีบบังคับไม่บอกไม่พยายามไปถึงตรงนั้นน่ะ เขาเลยบอกว่า reveal เนาะน่าจะแบบว่าพอเห็นปุ๊บว่านี่คือโอกาสนี่คือสิ่งที่ใช่ คว้ามันเอาไว้ เปิดเผยมันเลยว่านี่คือเป้าหมายชีวิตของฉันนะครับ นี่คือกรกฎเนาะไพ่จะบอกแบบนี้ออกมานะครับก็เป็น Octopus Stinkhorn นะครับผมก็ คนกรกฎทำไมถึงต้องเปิดเผยล่ะ ก็อาทิตย์ก็อยู่สาชะไงก็ต้องอยู่กับคนรอบข้างอยู่กับเพื่อนใช่ไหมอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนรอบข้างมันก็มีเกณฑ์ที่จะเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างออกมาให้ เหมือนกับความมีเกียรติความรับผิดชอบความเป็นหน้ามีตานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนลัคนากรกฎมีเป้าหมายก็ ไปให้ถึงมันครับสวัสดีครับ